สตรอเบอรี่ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ลดไขมันในเลือด ไตรกลีเซอไรด์และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วย วันนี้ผมมาแนะนำสูตรน้ำสตรอเบอรี่สกัดเย็น อร่อยสุขภาพดี สวัสดีครับ จาก Juicer Club ช่วงเดือนธันวาถึงกุมภาพันธ์ เป็นฤดูกาลแห่งสตรอเบอรี่นะครับ ราคาสตรอเบอรี่เนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าสามารถปลูกในประเทศไทยและช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นๆ สตรอเบอรี่จะออกผลผลิตออกมาได้ดีครับ หลังจากช่วงฤดูกาลสตรอเบอรี่ในประเทศไทย เราต้องซื้อสตรอเบอรี่จากเมืองนอกมารับประทานราคาแพงมากนะครับ กล่องเล็กๆ บางที สามถึงสี่ร้อย บาท ก่อนที่จะทำน้ำสตรอเบอรี่สกัดเย็นมาดูงานวิจัยสำคัญสำคัญเกี่ยวกับสตรอเบอรี่กันสักนิดนะครับ สตรอเบอรี่ช่วยป้องกันเบาหวาน เพราะสามารถกระตุ้นการทำงานของอินซูลินได้ครับ งานวิจัยให้ผู้มีภาวะอ้วนกินสารโพลีฟีนอลที่สังเคราะห์มาจากสตรอเบอรี่และแคนเบอรี่ปริมาณ สามร้อยสามสิบสาม กรัม ต่อเนื่องกัน หก สัปดาห์ พบว่าสารดังกล่าวช่วยกระตุ้นการทำงานของอินซูลินในผู้ทดลองได้ งานวิจัยเกี่ยวกับลดไขมันและไตรกลีเซอไรด์ให้ผู้ทดลองซึ่งมีภาวะไขมันในเลือดสูง กินสตรอเบอรี่แห้ง สิบ กรัม ต่อเนื่องกัน หก สัปดาห์ พบว่าผู้ทดลองมีระดับไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ลดความดันโลหิต งานวิจัยได้ให้ผู้ทดลองดื่มเครื่องดื่มผงสตรอเบอรี่ปริมาณ ยี่สิบห้า กรัม ต่อเนื่อง หก สัปดาห์ พบว่าผู้ทดลองมีความดันเลือดลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ ส่วนสตรอเบอรี่ช่วยป้องกันมะเร็ง ในสตรอเบอรี่เนี่ยมีวิตามินซีและมีสารแอนโทไซยานิน จากงานวิจัยหลายๆงานวิจัยนะครับ พบว่าสารสองตัวนี้ช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิดได้ครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วถึงฤดูกาลสตรอเบอรี่ ถ้ามีโอกาสควรซื้อหามารับประทานกันนะครับ สำหรับสูตรในครั้งนี้ก็ประกอบด้วยสตรอเบอรี่ หนึ่งกล่องนะครับ น้ำหนักครึ่งกิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเราซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากตลาดดอนหวายนะครับ ก็ต้องเด็ดขั้วเขียวๆเนี่ยทิ้งไป แล้วก็แช่น้ำไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อลดสารเคมีและสิ่งสกปรกที่มาจากสตรอเบอรี่ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่า สามถึงสี่ รอบ จึงจะบริโภคสตรอเบอรี่ได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ส่วนสับปะรดผมก็ซื้อข้างทางนะครับ หนึ่งชิ้น อันนี้เป็นสับปะรดภูเก็ตนะครับ ราคา ยี่สิบ บาท น้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กรัม หรือว่า สาม ขีด เวลาเราไปซื้อผลไม้เนี่ย เราจะสังเกตว่าเขาจะมีพริกกับเกลือมาให้ด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าท่านกินผลไม้เพียวๆนะครับ อย่าไปจิ้มพริกกับเกลือเลยครับ พริกกับเกลือนะครับถุงหนึ่งเนี่ยน้ำหนักถึง สิบห้า กรัมนะครับ น้ำตาลในเลือดเรามีแค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นเองนะครับ ถ้าบริโภคหมด หนึ่งถุงก็เท่ากับบริโภคน้ำตาลเกินไปอย่างมากมายครับ ผมจะทำน้ำสตรอเบอรี่สกัดเย็นด้วยเครื่อง hurom รุ่น เอช สาม สอง ศูนย์ เอ็น นะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องคั้นระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้ง เขาจะมีอุปกรณ์มาให้สามแบบด้วยกันครับ แบบที่หนึ่งเป็นถ้วยกรองละเอียดนะครับ ถ้าเราต้องการน้ำใสๆก็ใช้ถ้วยกรองนี้นะครับ ถ้วยกรองนี้เหมาะสำหรับสกัดผักผลไม้ทั่วๆไปที่เนื้อไม่นิ่มมากนะครับ ถ้วยกรองแบบที่สองคือถ้วยกรองแบบรูใหญ่นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับสกัดผักผลไม้ที่เนื้อนิ่มๆอย่างสตรอเบอรี่นะครับ ในครั้งนี้ผมจะใช้ถ้วยกรองแบบนี้นะครับ ก็จะได้เนื้อสตรอเบอรี่ออกมาในระดับหนึ่งเลย ส่วนอันสุดท้ายก็เป็น ถ้วยสำหรับทำไอติม นำสตรอเบอรี่มาใส่ในเครื่องนะครับ เครื่องรุ่นนี้ใช้งานสะดวกสบายมากนะครับ เพียงเราใส่วัตถุดิบลงไป เราเปิดเครื่องเดี๋ยวเขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องแยกกากนะครับ นำไปใส่เครื่องปั่นเติมน้ำสักหน่อย แล้วก็ทานทั้งเนื้อได้เลยนะครับ เขาก็จะ พาสตรอเบอรี่และสับปะรดเนี่ยเข้าสู่ห้องคั้นโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่สตรอเบอรี่หรือสับปะรดเนี่ยชิ้นสุดท้ายลงเข้าสู่ห้องคั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดเครื่องทิ้งไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเพื่อให้ระบายกากออกมาได้มากที่สุดนะครับ สตรอเบอรี่ครึ่งกิโลกรัม สับปะรด ประมาณ สามร้อย กรัมจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ ได้น้ำ สี่ร้อยแปดสิบหก มิลลิลิตร เลยนะครับ รสชาตินี่ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ หอมสตรอเบอรี่ ได้ความหวานของสับปะรดอ่อนๆนะครับ รสชาติดีมากๆนะครับ ผมว่า ทุกคนดื่มได้แน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก สวัสดีครับ